แล้วนะคะคุณผู้ชมคะอาหารสำหรับคนเป็นโรค5โรคด้วยกัน สัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงโรคมะเร็ง อาหารสำหรับคนเป็นโรคมะเร็งแอนยังแบบติดใจในรสชาติเห็ดหอมอยู่เลยค่ะ มาสัปดาห์นี้นะคะ เราจะใช้อาหารเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมาเป็นประโยชน์ด้วยแต่เป็นอย่างไรสำหรับคนอ้วน คนคอเลสเตอรอลสูง อยากจะลดไขมัน วันนี้อาจารย์ไกลมาศพิมลนักโภชนวิทยามาอยู่กับเราเช่นเคยค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแอนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อีกครั้ง
อาจารย์ แอนพูดถูกใช่ไหมคะว่าจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราต้มเอาไว้
ครับผม ใช่จากสัปดาห์ที่แล้ว คุณแอนเข้าใจไหมว่าคนที่เรากินน้ำมันกินไขมันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หมอไม่ได้เคยบอกนะครับว่าห้ามกินน้ำมันหมู น้ำมันหนังไก่ น้ำมันเนื้อวัว
อืม
เราไม่ได้บอก แต่ว่ามันมีโฆษณาชวนเชื่อสมัยโบราณ
ค่ะ ค่ะ
ที่มันเอาน้ำมันหมูไปใส่ตู้เย็นแล้วก็บอกว่าเอ้ยอย่าไปกินนะ เดี๋ยวเข้าไปแข็งตัวในหลอดเลือด
อืม
แล้วก็บอกกันต่อไปโดยไปอ้างหมอจริงหมอไม่ได้พูด
อืม
เพราะว่าแค่ในเนื้อที่คุณเอาไปปิ้งก็มีน้ำมันไหลมาเป็นถ้วยอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำมันตัวนั้นเรียกว่าน้ำมันอิ่มตัวที่ดี
อืม
แต่เพราะเราไม่กินเราไปกินน้ำมันไม่อิ่มตัวที่ฝรั่งทำมา
ค่ะ
โดยผ่านกระบวนการโรงงานอุตสาหกรรม
อ่าค่ะ
เห็นไหมน้ำมันหมูเนี่ยเราใช้ที่บ้านเราไม่เคยมียางมะตอยดำๆมาเกาะข้างเตากับข้างฝา
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่พอเรามาใช้น้ำมันที่เราบอกว่ามาจากโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
มันโดนความร้อนนิดเดียวมันกลายเป็นยางมะตอยละ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อกินเข้าไปในร่างกายมันก็สะสม
อืม
มันก็สะสมทีนี้เมื่อสะสมเนี่ยมันเหมือนคลองแสนแสบอะ คลองแสนแสบคือน้ำเน่ามันมาอยู่
ค่ะ อ่า
ทำยังไงจะเอาน้ำเน่าออกไป
อืม
ก็ต้องเอาน้ำใสไปไล่มัน เพราะฉะนั้นคุณมีไขมันที่ไม่ดี
อืม ค่ะ
เช่นรถคุณสีขาววิ่งไปบนถนนยางมะตอยมันเกาะ
ค่ะ
คุณจะเอาสบู่ไปเช็ดออกเอาไม่ออกแล้วคุณต้องเอาน้ำมันไปเช็ด เพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนกัน
อื ม
เราควรกินน้ำมันหมู
ค่ะ
น้ำมันหนังไก่
ค่ะ
น้ำมันมะพร้าว
อ่า
นะครับ วันนี้ผมก็มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ค่ะ
นะฮะมาให้พี่แอนดูว่าเวลาเราปรุงประกอบอาหารเนี่ย อันนี้เป็นกระทะเหล็ก
ค่ะ อ่า
เป็นกระทะเหล็กนะครับ วิธีการพี่แอนขอน้ำผมนิดนึง
ค่ะ
นะครับ เวลาเราทำอาหารเนี่ยนะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับ คนโบราณเนี่ยเขาจะใช้ ผมขอแก้วนี้เลยนะครับ
ค่ะ
คนโบราณเนี่ยเขาจะใช้ กระทะเหล็ก เขาจะใช้เตาถ่าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะทำอาหารเนี่ยเขาจะเอาน้ำเทใส่ลงไปก่อน
อ่าเพื่ออะไรคะ
แล้วเราก็คุยกันไป นะเพื่อให้กระทะเนี่ยตั้งบนเตา แล้วมันร้อนทั้งใบ
ความร้อนกระจายทั่วทั้งใบอ๋อ
ใช่ จากนั้นเขาใช้ไฟอ่อนๆในการปรุงประกอบอาหาร
ค่ะ อืม
แต่เราเนี่ยไม่เข้าใจเราใช้แก๊สแรงๆ จะได้ดมให้เป็นมะเร็ง
ฟู่เลยแบบค่ะ
แล้วเราก็เติมน้ำมันที่เป็นยางมะตอยเยอะๆตอนนี้กระทะร้อนแล้วกระทะร้อนแล้วเพราะมันเนี่ยร้อนทั้งใบแล้ว
อืม
นะครับ ร้อนทั้งใบแล้วอันนี้ง่ายแล้วเราปิดนะผมเทน้ำออก
ค่ะ
ผมเทน้ำออก ทีนี้เวลาปรุงประกอบอาหารเนี่ยเมื่อกระทะร้อนคนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะไม่ได้ค่อยใช้น้ำมัน ในการปรุงประกอบอาหาร ถามว่าวันนี้เราจะผัดหมี่ซั่ว
อาจารย์มันฝืนความรู้สึกมากเลยนะ
โอเค ผมใช้น้ำมันในการผัดหมี่ซั่ว นะครับแค่ประมาณ1ช้อน
แค่นี้เองเหรอคะ
กาแฟแค่นี้แค่นี้แค่นี้
อาจารย์หนูเคยเห็นเขาใส่แบบเป็นทัพพีอย่างเงี้ย
เขาใส่เป็นทัพพีเขาเข้าใจผิดเราใช้แค่นี้พอ
จริงๆอืมหอมจังค่ะ
เราใช้แค่นี้พอ นะเราใช้แค่นี้พอจากครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีเห็ดตัวนี้ถูกไหม
อ่าค่ะ
เรามีน้ำเห็ดตัวนี้ใช่ไหมเราเอาน้ำเห็ดใส่ไปหน่อยน้ำซุป
ค่ะมีน้ำซุป
เราน้ำซุปใส่ไปหน่อย นะครับในรายการบอกว่าตัวนี้เนี่ยอาจารย์เริ่มจะมีปัญหาแล้วเพราะว่ามันเริ่มผมเอาเห็ดใส่ลงไป
ค่ะ
ผมเอาเห็ดใส่ลงไป นะอันนี้คือเห็ดจากครั้งที่แล้วเราเติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เห็ดจากครั้งที่แล้ว นะพี่แอนจะเห็นนะฮะว่าเราใช้เห็ดจากครั้งที่แล้ว นะครับแล้วก็ เรามีใบกุ้ยช่าย ใบกุ้ยช่าย ใบกุ้ยช่าย
สรรพคุณช่วยอะไรคะเนี่ย
เอ๊ะผมว่าผมมาทำรายการอาหารโชว์ดีกว่า
เออ นั่นน่ะสิคะอาจารย์
รู้สึกว่าลีลาผมได้นะ ลีลาผมเริ่มได้แล้วนะ ใบกุ้ยช่ายเนี่ยนะครับจะเป็นตัวไปลากไขมันในลำไส้
อืม
นะแต่ว่าคนเนี่ยไม่เข้าใจเวลาพี่แอนจะใส่ก็ได้นะใบกุ้ยช่าย
ค่ะ ใส่ไหมคะ
ใส่ก็ได้ครับใส่ก็ได้ฮะใส่มาให้หมดเลยใบกุ้ยช่าย
แอนชอบค่ะ อ่าค่ะ
นะครับพี่แอนเห็นไหมว่าเราใช้น้ำสต๊อก กับเห็ดตัวเนี้ยในการที่ผัด
อืม ค่ะ
นะผัดให้ใบกุ้ยช่ายมัน
พอสุกเออหอมมากค่ะ
หอมไหมฮะหอมไหมฮะ หอมเอาแครอทใส่มาหน่อยฮะแต่งสี
แครอทนะคะ
ด้วยแครอทหน่อยแต่งสีด้วยแครอทหน่อย
แตงเทียนหน่อยค่ะ
นะผมเป็นกุ๊กมือเดียว คือ มันง่ายไงครับในการปรุงประกอบอาหาร นะครับ
อืม
พี่แอนรู้ไหมว่าหมี่ซั่วเนี่ยจะอร่อยเนี่ยนะแค่นี้จบแล้ว
แค่นี้เหรอคะ
แค่นี้จบแล้วหมี่ซั่วจบ
แล้วเครื่องปรุงอื่นนะคะอาจารย์
แค่นี้จบแล้วพี่แอนแค่นี้จบแล้วนะครับแล้วเราก็เอา ตะเกียบเนี่ยนะครับ
มีที่ลวกแล้วเนี่ยนะคะ
ตะเกียบนี่คือหมี่ที่ลวกแล้ว
อืม
นี่คือหมี่ที่ลวกแล้ว นะครับหมี่ที่ลวกแล้วผมยกสูงหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยกสูงหน่อยให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่คือการผัดหมี่ซั่ว นี่คือการผัดหมี่ซั่ว เราผัดหมี่ซั่วเวลาไปไหว้เจ้าไปตรุษจีนศาสตร์จีนนะครับเราจะพบว่าหมี่ซั่วที่เราผัดเนี่ยติดกระทะ
ค่ะ
แล้วไม่อร่อย
อ่า
แล้วไม่อร่อย วันนี้เนี่ยผมเอาเห็ดหอมใบกุ้ยช่ายใส่น้ำมันไปนิดเดียวเองนะ
ค่ะ
แล้วก็แครอท นะเอามาผัดรวมกัน
คลุกคลุกอย่างนี้เลย
เสร็จแล้วก็เอาหมี่ซั่วเนี่ยซึ่งเราซื้อมาห่อเหลืองๆ
ค่ะ ค่ะ
ไปแช่น้ำ
อืม
นะประมาณ10 นาที
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด
อ่า
พอน้ำเดือดก็เอาไอ้หมี่ซั่วตัวที่เราแช่เมื่อกี้เนี่ยใส่ลงไปปิดแก๊สนะ
ค่ะ เอาต้องปิดแก๊สเลยอ๋อ
ต้องปิดแก๊สเลยปิดแก๊สเลยน้ำเดือดๆแล้วปิดแก๊สเลยใส่ลงไปแล้วก็หมุนไปหมุนมาสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เทใส่ตะแกรงก็จะได้หมี่ซั่วตัวนี้ออกมาเสร็จแล้วเราก็เอาหมี่ซั่วตัวเนี้ย
ค่ะ
มาคลุกเขาไม่เรียกว่าผัดนะ
อ
เขาเรียกว่าคืลุก
ม
เขาเรียกว่าคลุกพี่แอนเตรียมจานเลยครับ
ค่ะ
จานใหญ่เลยครับจานใหญ่พี่แอนเลย นะครับอันนี้คือหมี่ซั่วที่ ผัดเรียบร้อย นะครับสำหรับพี่แอนคนเดียวเลย อันนี้เป็น
แหมจะดีเหรอคะอาจารย์
ผัดหมี่ซั่วลดความอ้วน นะครับ พี่แอนเห็นไหมครับ
อาจารย์ค่ะแต่หมี่ซั่วเป็นแป้ง
หมี่ซั่วเป็นแป้ง เราต้องกินแป้ง เพราะว่าร่างกายเราเนี่ย
ค่ะ
น้ำลายในปากจะไปละลายคาร์โบไฮเดรตให้กลายเป็นน้ำตาลที่เรียกว่ากลูโคสหรือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว
อ๋อ
แล้วพอเข้าสู่ร่างกายอินซูลินจะจับน้ำตาลตัวเนี้ยหนึ่งเข้าไปเผาผลาญให้เป็นพลังงาน
ค่ะ ค่ะ
สองจับน้ำตาลจากแป้งตัวเนี้ยไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
อ่า
แล้วพอเดี๋ยวมันมีโปรตีนที่มาจากเนื้อเห็ด
ค่ะ
แล้ว ไอ้ตัวใบกุ้ยช่ายเนี่ยนะครับพี่แอนทานวันนี้ พรุ่งนี้เช้าก็จะถ่ายมาเป็นใบกุ้ยช่าย
อืม
ยอมรับไหมฮะ
ใช่ค่ะเคยกินขนมกุ้ยช่ายอ่ะ
ยอมรับไหมฮะ
<laughs> เห็นเลยค่ะ
แล้วถามว่ากินเข้าไปทำไม
อ่านั่นน่ะสิคะ
แล้วยิ่งกินต้องกินทุกวันด้วย ยิ่งดีเพราะว่าใบกุ้ยช่ายนี้เนี่ยน้ำมันหอมของมันเนี่ยเป็นตัวที่ไปบำรุงหัวใจ
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่ว่าตัวเนื้อของมันเนี่ยเป็นไฟเบอร์ที่ไม่ย่อย
อ
แต่มันจะไปลาก
ื ม
ไปทำความสะอาดในลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่
ลำไส้อ๋ออ๋อค่ะ
แล้วมันเป็นมอนิเตอร์เป็นดัชนีชี้วัดว่าพี่แอนทานผักเข้าไปแล้วเนี่ยสุขภาพยังดีไหม ถ้าดีทานวันนี้พรุ่งนี้เช้าต้องถ่ายออกมา
อ๋อ
ถ้าทานไปแล้วอีก2 วันมันค่อยถ่ายออกมาเนี่ยต้องพบหมอแล้ว
ค่ะ
คนจีนเขาเก่งนะ ผักนี่เป็นดัชนีชี้วัด ว่าร่างกายคุณยังสมบูรณ์แบบหรือไม่สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
คุณกินแล้วสะสมจนอ้วนหรือเปล่า คุณกินแล้วไม่สะสมใช่ไหม
อืม อืม
ถ้าคุณกินใบกุ้ยช่ายเข้าไปวันนี้พรุ่งนี้เช้าถ่ายออกมาแสดงว่าโอกาสที่คุณจะอ้วนน้อย แต่ถ้าคุณกินเข้าไปแล้วเนี่ยบางคนอีก2 วันค่อยถ่ายออกมาค่อยเห็นอ๋อใบกุ้ยช่ายแสดงว่ากระบวนการย่อยมันช้า
อืม อืมอืมค่ะ
มันก็เกิดการดูดซึมเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตตัวนี้ให้เป็นน้ำตาลแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นไตรกลีเซอไรด์จากไตรกลีเซอไรด์ที่ตับที่เปลี่ยนนะก็กลายเป็นไขมันไปเกาะตามแขนตามเอวตามคาง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเราเมื่อทานอาหารเนี่ย7
อืม
ชั่วโมงควรจะย่อย
อ๋อค่ะ
แล้วภายใน12 ชั่วโมงไม่เกิน24
ค่ะ
ชั่วโมงเนี่ยมันควรจะถ่ายมาแล้ว
ไปกุ้ยช่ายทานได้ทุกวัน
ใช่เพราะฉะนั้นขนมกุ้ยช่าย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นตัวช่วยในการลดคอเลสเตอรอลลดความอ้วนลดไขมันส่วนเกิน
แต่ขณะเดียวกันเวลาไปซื้อเนี่ยให้เขาทอดน้ำมันชุ่มๆนี่ก็ไม่ไหวนะคะอาจารย์
คือกระบวนการตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าทอดแล้วชุ่มน้ำมันเนี่ย
อืม
จริงหรือ
ค่ะ
ที่มีน้ำมันไปอยู่ในนั้น
ค่ะ
นะฮะมันไม่ค่อยมีอ่ะไม่ค่อยมีน้ำมันอยู่ในนั้นเราจะเห็นตอนที่เราไปซื้อแล้วก็แช่ไว้ถ้ามันเย็น
อ่า
ตอนนั้นมันจะดูดกลับไปแต่ระหว่างที่เขาทอดร้อนๆเราขึ้นมาเนี่ยมันจะแห้งหมดเลย
อ๋อ
จะไม่มีน้ำมัน
หรือแม้แต่ใช้น้ำมันอื่นทอดก็ได้
ยกเว้นว่า
ค่ะ
ผู้ประกอบการไม่รักลูกค้า
ค่ะ
นำน้ำมันใช้ซ้ำมาทอด
ทอดอื
อันนี้จะเกิดปัญหา
มค่ะ
คอเลสเตอรอลไม่ได้เกิดจากคอเลสเตอรอล ไม่ได้เกิดจากการกินน้ำมัน
ค่ะ
พี่แอนกับผมเนี่ยมีคอเลสเตอรอล
อ่า
ตับเรามีหน้าที่ผลิต LDL คอเลสเตอรอลไปเป็นเนื้อสมอง
ค่ะ อ่า
LDL คอเลสเตอรอลเนี่ยอยู่ใต้ผิวหนังเรา
ค่ะ
ใต้ผิวหนังเราเนี่ยจะมี LDL คอเลสเตอรอลเมื่อโดนแสง LDL ใต้ผิวหนังเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นวิตามินดีวิ่งไปบำรุงตับ
อืม
แล้ว LDL คอเลสเตอรอลเนี่ยคือฮอร์โมนเพศชายและเพศหญิง
ค่ะ
สมัยก่อนมียาตัวหนึ่งชื่อ statin เนาะ
อ่าค่ะ
เวลาคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงก็จะกิน statin ตอนนี้เขาเลิกใช้ไปแล้วตอนนั้นเพราะเขาพบว่ากิน
อ่าอ่าอ่าค่ะ อืม
statin แล้วเนี่ยประมาณสัก 6 เดือน
ค่ะ
คนไข้ก็จะมีอาการเบลอ เพราะว่าสมองเราเนี่ยมี LDL คอเลสเตอรอลเยอะ ยามันไปทำลาย
อืม อืม
2 กินไปสัก 6 เดือนเนี่ยโดนแสงไม่ได้ผิวหนังจะไหม้ เพราะว่า LDL เนี่ยมันเป็นตัวป้องกันแสงไม่ให้ผิวหนังเราไหม้
อ๋อ ค่ะ
3 กินไปสัก 6 เดือนเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็มังกรสลบ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่สนใจใครแล้ว
อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอคะ
นะต่อมาก็เลยเปลี่ยนจาก statin เขาไม่กินเขากินลิปิเตอร์
อืมอืมอ๋อ
นะฮะ กินลิปิเตอร์ก็มีอาการเหมือนกันปัจจุบันนี้เขาก็ไม่กินละเขาไปกินเบเนคอร์
ค่ะ
เห็นไหม
อ๋ออ๋อค่ะ
ฝรั่งจะค่อยๆเปลี่ยนยาให้เราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถามว่าจะลดคอเลสเตอรอลไปทำไม
ค่ะ ค่ะ อืม
ในเมื่อคอเลสเตอรอลมันคือเนื้อสมอง
ค่ะ
คอเลสเตอรอลมันคือตัวป้องกันแสงไม่ให้ไหม้ผิวหนัง
อืม
คอเลสเตอรอลมันคือฮอร์โมนเพศ คอเลสเตอรอลผลิตจากตับ
ค่ะ
ตับเท่านั้นเป็นผู้ผลิต LDL คอเลสเตอรอล
อ่า
ผลิตประมาณ 100% แล้วก็ผลิต
อืม
HDL คอเลสเตอรอลไปจับ
ค่ะ
LDL ที่มันเสื่อมสลายมาทำลายทิ้งที่ตับ
อ๋อ
แล้วมันยังไงทำไมต้องไปทำลายมัน
อืมอืม
นะครับผมว่าไว้เราคุยกันไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ในทริปต่างๆ เราก็จะมาคุยกันว่าเอ้ยคอเลสเตอรอลมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัว
แล้วคือแอนถามนิดนึงเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันค่ะอาจารย์ค่ะเวลาหมดคือผัดเนี่ยใช้น้ำมันหมูได้ไหม
ครับ ได้
แทนน้ำมันมะพร้าวก็ได้
แต่เห็นไหมครับว่าเราจะใช้น้ำมันในการปรุงประกอบอาหารนี่เดียวพี่แอนเคยจำตอนที่ผมเจียวไข่กับพี่แอนได้ไหม
น้ำมัน หนังไก่ นิดเดียว ค่ะ
เราใช้น้ำมันช้อนเดียวกับไข่ 4 ฟอง
ใช่ค่ะใช่ใช่
ผมเป็นคนที่บอกว่าคนโบราณทำอาหารไม่ใช่ใส่น้ำมันกันบ้าบอคอแตกเหมือนคนสมัยนี้
อ่าอ่าอ่าค่ะ
ขอพูดหยาบนิดนึงเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าผมจะต้องย้ำตรงนี้ว่า
อืม
กระบวนการทำอาหารเนี่ยไฟอ่อนๆกระทะเหล็กไม่ต้องใช้กระทะเทฟลอน
ค่ะ
น้ำมันนิดเดียวก็พอ
ชัดเจนมาก
ทำได้ทุกอย่างแม้แต่ไก่ทอดไว้เดี๋ยววันหลังมาทอดไก่ให้ดูสีน่อง
ตอนนี้ช่างภาพเขาเตรียมแบ่งกันแล้วนะคะจานนี้
อันนี้เป็นหมี่ซั่วช่วยลด
น่าทานมาก
ไขมันส่วนเกินไขมันเร็วๆ
ค่ะ โอ้โหเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปเราจะมาคุยกันสำหรับอาหารสำหรับ
บำรุงหัวใจมา เนาะ
ดีค่ะอาจารย์เพราะว่าตอนนี้
เรารู้เรื่องมะเร็งแล้วเรารู้เรื่องคอเลสเตอรอลแล้วเนี่ยเราอยากให้คนเนี่ยหัวใจดีเพราะตอนนี้คนเป็นโรคหัวใจเยอะ
คนใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะ
เปราะบางกันมาก <laughs> ค่ะ
สัปดาห์หน้า เรามากินอาหารบำรุงหัวใจกันซึ่งโอ้โหมันง่ายง่าย
ค่ะ
ง่ายมากๆยินดีครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยค่ะขอบคุณค่ะ